Song Pee Nong Beauty Center สักคิ้วโหงวเฮ้งเปลี่ยนชีวิตตามแบบฉบับสายมูโดยอาจารย์พี่หนูแหม่ม วันนี้รายการตลาดวิเคราะห์จะพาคุณผู้ชมมากันที่สถาบันสักคิ้ว Song Pee Nong Beauty Center กันค่ะ บริหารงานโดยอาจารย์พี่หนูแหม่มโยมานทองใบใหญ่ค่ะคร่ำหวอดอยู่ในวงการมายาวนานกว่า สามสิบ ปี มีความเชี่ยวชาญในศาสตร์การสักคิ้วโหงวเฮ้งเชิงลึก รวมถึงการสักแก้คิ้วค่ะ สักปากแก้ปากค้ำ สักลายผมต่อขนตาสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริม อยากมีวิชาติดตัวในการสร้างรายได้แล้วแล้วก็สามารถมาลงคอร์สเรียนที่สถาบันสักคิ้ว Song Pee Nong Beauty Center กันได้ค่ะ โดยจะมีการสอนแบบตัวต่อตัวและเรียนแบบกลุ่ม โดยได้นำศาสตร์มูเตลูมนตาแห่งความงามมาให้ได้เรียนรู้กันค่ะ โดยราคาคอร์สเรียน เจ็ดพันเก้าร้อย บาท จะได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยจะสอนตั้งแต่พื้นฐานการออกแบบทรงคิ้ว การสักคิ้วสไลด์ การสักปาก การแก้สีคิ้ว แก้สีปาก และอื่นๆอีกมากมายค่ะ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีการสอนเทคนิคต่างๆ แบบไม่มีกั๊ก เรียกได้ว่าใครที่มาเรียนที่นี่แล้ว สามารถต่อยอดสร้างอาชีพให้กับตัวเองได้อย่างแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่อยากจะสักปากสักคิ้วก็สวยเป๊ะปังในแบบฉบับสายมูกันค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าต้องย้อนกลับไปเป็นสิบกว่าปีอันนี้คือพี่สาวนะคะที่ว่าในชื่อของ
ค่ะ
Song Pee Nong Beauty Center ก็คือเป็นชื่อของอาจารย์พี่หนุ่มแหม่มกับอาจารย์พี่ไก่
ค่ะ
ตั้งมาเป็นสองพี่น้องนะคะเราทำในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมความงามค่ะเราก็ต่อยอดในช่วงของที่งานคิ้วเข้ามาแรกๆเลยนะคะเราก็มีโอกาสได้ เรียนศึกษาทั้งในไทยทั้งในไทยและต่างประเทศค่ะเพื่อนำมาต่อยอดในเรื่องของงานสักแล้วก็งานสอนด้วยค่ะถ้าจุดเด่นของเรานะคะเราจะเน้นในเรื่องของการออกแบบให้ได้โหงวเฮ้งซึ่งโหงวเฮ้งเนี่ยมันจะออกแบบตามรูปหน้าของลูกค้าแล้วก็เขาเรียกว่าให้เกิดความสมดุลกันก็คือคิ้วที่เป็นในส่วนของมงกุฎของหน้าถูกไหมคะทำให้เกิดการ balance ระหว่างในส่วนของตาจมูกปากแล้วก็ช่วงหูสองข้างเพราะว่าอวัยวะทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้แต่เราสามารถจัดคิ้วให้ได้ความสมดุลได้ทั้งหมดเลยก็มีทั้งที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็ที่ในไทยด้วยค่ะทางในไทยก็เรียนศาสตร์ของโหงวเฮ้งแล้วก็ในเรื่องของเชิงลึกอันนี้เราเรียนเยอะมากเลยค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ให้ความสำคัญมากเลยค่ะบางท่านเนี่ยสักคิ้วไปแล้วสักคิ้วไม่เท่ากันในความรู้สึกส่วนตัวก็คือว่าอุ๊ยทำไมสักไปแล้วรู้สึกว่า ไม่ดีเลยทำอะไรก็ติดขัดมันก็มีเกิดการที่ว่ามาให้ทางเราแก้ให้เราก็จะวิเคราะห์จากรูปหน้าว่าเราจะออกแบบตรงทิศทางส่วนไหนเพื่อให้โหงวเฮ้งที่เสียกลับมาให้มันดีขึ้นค่ะ
การออกแบบนะคะก็จะมีทรงแต่ละทรงไม่เหมือนกันนะคะเพราะรูปหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมคะมีรูปหน้าเอ่อรูปหน้าผอมรูปหน้าอ้วนรูปหน้ารูปไข่นะคะเราก็จะต้องออกแบบไปตามทรงรูปหน้าด้วยแล้วก็ดูโหงวเฮ้งค่ะมีค่ะ
เราใช้เวอร์เนียด้วยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช้ เป็นจุดทศนิยมด้วยเลย
ใช่ค่ะมีค่ะบางคนที่เจอแบบจะเจอแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
บางคนก็มีได้ได้โชคได้ลาภนะคะเออได้เรื่องการงาน การเงินความรักแต่ละคนต่างกันนะคะ แต่ก็จะกลับมาบอกค่ะ
ที่หลักๆเลยเนี่ยของที่สถาบันเนี่ยอาจารย์จะดูแลค่อนข้างคือครอบครอบคลุมก็คือจะเป็นผู้สอนผู้สอนเป็นอ่าเป็นเมนหลัก แล้วก็จะมีอาจารย์พี่ขนุนเนี่ยช่วยอยู่ตลอด จะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งมันเออวันเนี้ยท่านไม่ได้สะดวกมานะคะ ก็คืองานที่สอนเนี่ยคือก็สอนตั้งแต่งานเริ่มต้นก็คือจะมีรูปแบบทรงคิ้วต่างๆ ให้ลูกศิษย์แล้วก็จะมีเอ่อการสอบที่เราที่สอบนี่คือเราจะใช้หุ่นจริงนะคะในการสอบทำให้ลูกศิษย์มั่นใจในการสอบมากขึ้น
ไม่เจ็บค่ะตัวครีมช่วย
มีผลิตภัณฑ์ช่วยให้ผิวเนี่ยไม่เจ็บแล้วกันค่ะพูดง่ายๆไม่เจ็บแน่นอนค่ะ
มีครีมช่วยทา ถ้าคลาสเรียนของที่นี่นะคะ เราจะสอนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ หมายความว่าคนที่ไม่เคยรู้ในเรื่องของงานศิลปะ เพราะว่าบางท่านจะกลัวว่า เอ๊ะ มาเรียนสักคิ้วจะต้องเป็นศิลปะไหม แต่ว่าไม่ต้องค่ะ เพราะเราสอนตั้งแต่คนที่ไม่มีพื้นฐานไม่มีเรื่องของงานศิลปะ ให้ในเรื่องของการออกแบบนะคะ ตั้งแต่พื้นฐานในเรื่องของการออกแบบนะคะ การไล่สี การใช้เครื่องมือนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดเลยที่จะใช้ในเรื่องของการที่เรียนจบไปแล้วจะต้องไปต่อยอดในเรื่องของการเปิด ก็จะมีสาขาที่ซอยประเสริฐมนูกิจ สิบเจ็ด นะคะ ชื่อมนตราแห่งความงามค่ะ ที่นู้นเราจะเป็นศาสตร์ในเรื่องของงานสักโหงวเฮ้งแบบเต็มรูปแบบในเรื่องของเชิงลึกค่ะ ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ
นะคะ ราคาจะไม่ไม่แพงจนเกินไปนะคะ สามารถจับต้องได้ งานแก้เราก็ไม่ได้บวกเพิ่มค่ะ
ค่ะ
นะคะถ้าใครมีปัญหาเรื่องของงานที่สักไปแล้วมีปัญหาก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ
สุดท้าย
ปรึกษาฟรีค่ะ ค่ะ ก็จะมีในส่วนของแฟนเพจถ้าของงานเรียนนะคะ จะเป็นเพจที่ชื่ออาจารย์พี่หนูแหม่มเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะ ที่เป็นสถาบันลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ ส่วนถ้าที่ของพี่มนตราก็จะเป็นชื่อว่ามนตราแห่งความงามค่ะ เข้าไปในเพจได้เลยค่ะ
ค่ะ ถ้าใครอยากทำสวยนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะมองหาที่เรียนเชิญได้เลยนะคะ ที่นี่นะคะสถาบันของเรารับรองค่ะว่าเรียนจบแล้วสามารถทำงานได้จริงค่ะ
สามารถมาเรียนได้นะคะที่สถาบัน Song Pee Nong Beauty Center ค่ะลาดพร้าวซอยร้อยหนึ่งนะคะ และถ้าเกิดว่าจะใช้บริการในการสักแบบเต็มรูปแบบนะคะ ก็สามารถเชิญได้ค่ะที่มนตราแห่งความงาม ซอยประเสริฐมนุกิจ สิบเจ็ด ค่ะ
ที่มนตราแห่งความงามนะคะ ถ้าสายมูเตลูนะคะ อยากจะเชิญไปที่นู่นเลยค่ะเอ่อตอนนั้นเนี่ยเราจะได้ดูดูโหงวเฮ้งเชิงลึกที่เจาะถึงวันเดือนปีเกิดแล้วก็ปีจรแบบครบวงจรเลยค่ะ รับรองถ้าไปที่มนตราแห่งความงามกลับไปปังแน่นอนค่ะ